บริษัทเราให้บริการเกี่ยวกับระบบพลังงานใช้พลังงานยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องใส่ใจและบริษัทเราก็ให้ความสำคัญตรงนี้มาก ปัจจุบันนะครับประเทศไทยเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทุกอุตสาหกรรมแม้กระทั่งเกษตรกรก็มี smart farm การคมนาคมก็เปลี่ยนรถไฟฟ้าบริษัทเราให้บริการเกี่ยวกับระบบพลังงานใช้พลังงานยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดมี product เป็นพลังงานทางเลือกพลังงานหมุนเวียนและเครื่องมือในการใช้บริหารจัดการพลังงานครับ จุดเด่นของเราคือเราบริการด้วยความชัดเจนนะครับเราเน้นย้ำความเข้าใจเราสร้างความเข้าใจเรา educate ให้ลูกค้ามั่นใจว่าใช้แล้วเห็นผลจริงแก้ปัญหาได้ตรงจุดเพื่อป้องกัน defect ในอนาคตที่เกิดขึ้นเราจะช่วยเป็น backup ด้านพลังงานให้เรื่องการจัดการพลังงานให้ใช้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่าใช้จ่ายต่ำที่สุด แต่ก่อนเราทำงานหนักแต่ว่าเราไม่ได้ตั้ง target ไว้ทุกชนชั้นใช้พลังงานแต่เราไม่มี target ชัดเจนว่าแล้วกลุ่มไหนที่เป็น section ที่เราอยู่ในตำแหน่งเราไปหมดทำให้งานเราเยอะมากแต่คือ feedback กลับมาเนี่ยผลลัพธ์มันได้น้อยเราเป็นทีมที่มาจากวิศวะเราค่อนข้างแม่นใน product แต่สิ่งที่เราขาดคือเรื่อง marketing ก็มีการลงทะเบียนเข้าไปเพื่อเข้ามาร่วมโครงการสิ่งที่ได้มาคือการปิด gap marketing การวาง section ให้ถูกต้องว่าเราเหมาะกับใครใครคือ target ทำให้เราทำงานน้อยลงแต่ได้ประสิทธิภาพสูงขึ้นทำงานได้ประสิทธิภาพสูงขึ้นคือเราไปให้ตรงกลุ่มทำให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นในการค้นคว้าเทคโนโลยีในการไปพัฒนาบุคลากรของเราในการหาความรู้การนำสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆหรือแม้กระทั่งการ develop สินค้าของเราเอง เราได้เข้าไปพบได้ความรู้จากกระทรวงพลังงานแนวทางที่ผู้บริหารออกไปดูงานต่างประเทศแล้วเข้ามาแนะนำว่าพลังงานในอนาคตของประเทศไทยแนวทางของกระทรวงพลังงานจะเป็นแนวทางไหนสอดคล้องกับที่บริษัทกำลังวางแผนไปข้างหน้าหรือเปล่าปัจจุบันนะครับประเทศไทยเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทุกอุตสาหกรรมแม้กระทั่งเกษตรกรก็มี smart farm การคมนาคมก็เปลี่ยนรถไฟฟ้าเราก็มาเสิร์ฟทุกอย่างตรงนี้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงและลดมลภาวะและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องใส่ใจและบริษัทเราก็ให้ความสำคัญตรงนี้มาก การออกมา support ในกลุ่มผู้ประกอบการรายเล็กหรือ SME เนี่ยต้องเรียนแจ้งว่าโดยปกติเราเข้าถึงยากผู้ประกอบการรายเล็กเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่เป็นโครงการของภาครัฐยากทุกคนจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อให้อยู่รอดแต่การมีข้อมูลมีโครงการขึ้นมาไม่ต้องเดินหลงทางเราเข้ามาร่วมโครงการและได้ข้อมูลจากกระทรวงโดยตรงทำให้ตรงจุดแล้วก็กลับไปพัฒนาตามแนวทางที่กระทรวงหรือกรมตั้งไว้ให้สอดคล้องกันก็จะไปด้วยกันก็อยากเชิญชวนนะครับโครงการนี้มาจากกรมโดยตรงทำให้ถ้าแนวทางหรือสิ่งที่เราไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับภาครัฐเนี่ยเราอาจจะได้ข้อมูลตรงนั้นไปช่วยพัฒนาหรือวางแนวทางบริษัทให้สอดคล้องกันนี้ภาพรวมก็จะไปด้วยกันได้สำหรับผู้ที่สนใจหรือว่ามีประเด็นด้านพลังงานไฟฟ้าเรามี solution ตอบโจทย์ทุกแพลตฟอร์ม